มันก็จะอยู่ในตอนนี้นะครับตัว text field ก็อยู่ในบล็อกนะครับ เราจะหาจุดอ้างอิงเพื่อที่จะมาวางบล็อกตัวนี้นะครับ โดยใช้คำสั่ง line เป็นตัวช่วยพิมพ์ L space bar คลิกจุดตรงนี้นะครับ ใช้ F3 Object Snap นะครับ แล้วก็ดึงไปโดยกด F8 ออกนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง แล้วทำการลบบล็อกไปนะครับ ในที่นี้นะครับบล็อกตัวนี้เราจะไม่ทำการ purge นะครับ เพราะว่ามันจะเสียคุณสมบัติบล็อกไปนะครับ เราพิมพ์ i insert ธรรมดานะครับ ก็เป็น h03 เมื่อกี้นะครับ พิมพ์ h ตัวหนึ่ง 030919 นะครับ ก็จะปรากฏรูปตัวอย่างทางด้านขวามือนะครับ ให้กดโอเคครับ แล้วมาวางตรงจุดที่เราอ้างอิงเมื่อสักครู่ แล้วจะขึ้น edit attribute นะครับ ก็กดโอเคครับ แล้วเราลบเส้นเมื่อสักครู่ออกครับ คลิกไฮไลท์แล้วใช้คำสั่ง erase พิมพ์ e space bar มันก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นขาวๆของ text field นะครับ ลบตัวนี้ออกไปได้นะครับ คลิกไฮไลท์ที่ตัวหนังสือแล้วพิมพ์ erase พิมพ์ e space bar มันก็จะเป็นไปตามแท็บนะครับ ผมลองเปลี่ยนชื่อแท็บของ layout นะครับ คลิกขวาแล้วเลือก rename ครับ ตอนนี้ก็เป็น 2222 2 enter ครั้งหนึ่ง ในการเปลี่ยนตัวหนังสือบล็อกตัวนี้นะครับ เราจะต้องใช้ Legend เป็นตัวช่วยนะครับ อยู่ที่ View และเลือก Legend นะครับ ตัวหนังสือของ Text Field ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น 22 ตามตัวของ Layout ชื่อ Layout นะครับ เมื่อเราทำชื่อให้ยาวขึ้นนะครับ ผมจะกด Ctrl Shift S นะครับ เพื่อ Save as ชื่อนี้ตามรูปเลยนะครับ คลิกขวาแล้วเลือก Copy ครับ แล้วคลิกขวาตัวแท็บนี้นะครับ แล้วเลือก Rename ครับ กด Ctrl V เพื่อ Paste มานะครับ แล้วกด Enter ครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับมาดูนะครับว่าชื่อจะเปลี่ยนไหม โดยกดที่ส่วนของ Main Menu เลือก View นะครับ และเลือก Legend ครับ ชื่อก็จะเปลี่ยนไปตามตัวแท็บของ Layout แล้วนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราสร้างตัวหนังสือของตัว Text Field แบบ Attribute แล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะนำบล็อกตัวนี้ไปใช้ในหน้าอื่นได้ แล้วมันจะทำการปรับแก้ไปในตัวเลยนะครับเพื่อนๆ ไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ เมื่อเราได้บล็อกตัวที่มีตัวหนังสือแบบ Text Field แล้วนะครับเพื่อนๆ อยู่ในบล็อกตัวนี้นะครับ คลิกไฮไลท์นะครับ แล้วพิมพ์ li list นะครับ space bar ครั้งหนึ่ง ที่บรรทัด command นะครับ ก็จะขึ้นตัวชื่อของบล็อกตัวนี้นะครับ ก็คือบล็อก head 03-09-19 ตัวนี้นะครับ เป็นชื่อบล็อก ซึ่งเราสามารถไปใช้ในหน้าอื่นได้นะครับเพื่อนๆ โดยเลือกจุดอ้างอิงนะครับ กด Ctrl Shift C เพื่อ Copy ข้างหน้านะครับ คลิกที่จุดอ้างอิงนะครับ กด F3 เป็นตัวช่วย คลิกซ้ายครั้งหนึ่งนะครับ